ครับ สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอานะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ผู้นิยมและสะสมพระเครื่องนะครับโดยเฉพาะพระพระสมเด็จแล้วก็พระเนื้อผงนะครับ วันนี้นะครับก็ตามที่ได้สัญญาไว้นะครับ ว่าจะเอาพระสมเด็จที่มีทั้งตั้งใจเก๊กับแบบที่ทำใหม่จากโรงงานนะครับ แล้วก็มีพระเกอ่ามีพระอาจารย์ ซื้อหาไปเพื่อไปแจกลูกศิษย์ต่อนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเก๊คือตั้งใจเก๊แข่งกับรุ่นนิยมนะฮะ องค์แรกนี้นะครับก็คือเก๊ระดับที่เรียกว่าบ๊วยที่สุดนะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่ดูยากนะฮะสำหรับคนที่ศึกษาพระมาได้ระยะหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ จะดูพระเหมือนไม่มีชีวิตนะฮะ ไม่แบบผิวพรรณเนื้อหาเนี่ย เหมือนกับแปลกๆนะฮะ ไม่เหมือนกับมีชีวิต ดูด้านหลังครับ มีรอยบากอะไรแบบตั้งใจทำไหมฮะ ออกมานะครับ อันนี้ผมเห็นในพวก พวกนี้อ่า พวกพระกองนะครับ คือในพระกองเนี่ย มีทั้งพระแท้แต่ไม่ทราบที่นะฮะ กับพระส่วนหนึ่งที่ตั้งใจปลอมแล้วเอามาผสมรวมกันครับ อันนี้นะครับหลักการมันเป็นหลักการทางการตลาดนะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้ผมไปซื้อของที่ร้านมือสองญี่ปุ่นใช่ไหม ร้านที่ว่าเป็นโกดังญี่ปุ่นน่ะ ซึ่งเขาจะนำสินค้าจากญี่ปุ่นออกมาจำหน่ายกัน แล้วทีนี้พอมีคนซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางที่เนี่ย ก็เอาของคนไทยเนี่ยสำเพ็งอ่ะ เอามาผสมด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะร้านเป็นคนทำหรือว่าคนที่เอามาส่งอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามันมีหลายขั้น คือมันมีอะไรนะ มันมีหลายขั้นตอนกว่าจะมาถึงมือเราครับ อาจจะเป็นแบบว่ามือที่หนึ่ง เอาจากญี่ปุ่นมาเป็นคอนเทนเนอร์เลยนะฮะ แล้วก็มือมีมือที่สองนี่ไปตัดมาอีกทีนึงไปแยก แล้วมือสามก็ไปคัดเอาของดีออกมาอีกทีนึง จนทั้งถึงมือสี่เนี่ยก็เหลือแบบของที่แบบกลางๆแล้ว ก็เลยเอาของมาผสมด้วย หรือไม่ก็เป็นมือสามหรือมือสองเนี่ยฮะที่เอามาผสมนะฮะ เช่นกันกับพระกองครับ พระกองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เขามากองกันนี่คือเป็นอาจจะเป็นพระดีนะ แต่ไม่มีใครรู้จักใช่ไหมฮะ พระดีทำดีๆนี่แหละ แต่อยู่ในพื้นที่ของเขาเขาไม่รู้จักนะฮะ เนื่องจากว่าเออมันมันก็ดูไม่ค่อยสนใจเนาะ กลับกันนะฮะ ถ้าเอาพระปลอมแบบพระกุปลอม ขุนแผนปลอม ซุ้มกอปลอมอะไรมาปลอมๆมารวมๆเนี่ยทำให้ปริมาณพระดูเยอะขึ้นคนน่าสนใจแล้วเขาก็เดินเข้ามาส่องกันมากขึ้นนะฮะเป็นเพราะสาเหตุนี้นะครับ อย่างอย่างองค์นี้เป็นต้นครับ ที่เขาตั้งใจปลอมครับ เป็นบางพรมศูนย์เก้า นะฮะเนื้อยังแบบ เนื้อก็ยังขาวอยู่นะฮะ องค์นี้นี่ น่าได้มาสิบกว่าปีแล้ว เพราะว่าตั้งใจเอามาฮะองค์เนี้ยคืออยากจะเอามาดูศึกษาฮะก็คือองค์เนี้ยเผื่อใจว่าเก๊แต่อยากรู้ว่าเฮ้ยแท้กับเก๊มันต่างกันยังไงวะ ถ้าเรามองอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ค่อยคืออาจจะเข้าข้างตัวเองว่าให้เราดูขาด แต่ว่ามันจะมีพระแท้ในยุคเดียวกันฮะกับองค์เนี้ย เราก็ศึกษาเนื้อได้ว่าเนื้อเป็นยังไงฮะ อ่ะอย่างเช่นดูนะฮะตรงรอยรอยถลอกเนี่ยฮะรอยรอยรอยแตกเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยในภาพปีพศ ใกล้ๆเคียงกันนะฮะ หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ เนี่ย จริงๆแล้วองค์นี้ก็เก่าขึ้นมามากกว่าเดิมนะฮะ อย่างตอนที่ว่าเราเราเปิดกล่องพระเนาะออกมาดูเฮ้ยนี่เราเคยเช่ามาเหรอวะ อ๋อไอองค์ที่เรา บอกว่า น่าจะเกนะน่าศึกษาว่ะเอามาดู เออมันก็เก่าได้ระดับหนึ่งกันเนาะ เนี่ย แต่พอมานั่งส่องนั่งดูอะไรด้วยด้วยหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยต้องยอมรับว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไม่มีความเชี่ยวชาญพอนะครับ เราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะ แต่บังเอิญว่าองค์นี้เรารู้อยู่แล้วไงเราก็เลยเออเอามาแบ่งปันให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เริ่มมีความเก่าแล้วนะ แต่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะครับคลิปที่ผมจะ ฉายด้วยกล้อง อ่า สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ยให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยถ้าสองแค่นี้เสร็จ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดูพิมพ์อ่ะอาจจะไม่เสร็จนะ เนี่ยผมก็เลย เลยบอกว่าอืม คือถ้าเรา รู้จักว่าเราเรากำลังเล่นพระอะไรอยู่ ถ้าเราเล่นบางคนศูนย์เก้าใช่ป่ะเราดูพิมพ์ก่อน พิมพ์เนี่ยศูนย์เก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นกันง่ายนะเพราะว่า จากที่ผมเห็นในไม่ว่าหนังสือพระหรือว่าในพวกเว็บอะ ค่อนข้างที่จะเป็นบล็อกเดียวกันคือดูออกว่าคืออย่างที่เขาเข้าใจว่านี่บล็อกเดียวกันฮะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยงงเต็กเหมือนกับพระสมเด็จ รุ่นที่พระอาจารย์โตสร้างที่แบบว่า เฮ้ยบล็อกเดียวกันแหละแล้วเหมือนตรงไหนวะแบบโอเคเหมือนบางส่วนเว้ยแต่ผมก็นั่งในใจนะเว้ยมันแปลกหนึ่งตรงไหนวะ ซุ้มอ่ะ ซุ้มอ่ะเหมือนกันเว้ย ซุ้มอ่ะแม่งมีลักษณะการขึ้นมาเหมือนกันแต่ข้างในผ้า มันคนละเรื่องเหมือนกับว่าเออมันมันก็มีความคล้ายแต่มันเหมือนกับว่า มันมีปีกยงปีกย่อยนะซึ่งซึ่งเราก็วิเคราะห์ได้แล้วแต่เราจะเข้าข้างตัวเองอะว่าเข้าข้างว่า อ๋อมีการเซาะเพิ่มตรงส่วนตรงนี้หรือเปล่า ไอ้ตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ยเออก็แล้วแต่เนาะถ้าเราเป็นเจ้าของพระอะนะเออ แต่ว่าแต่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรกับพระศูนย์เก้าหรือว่าพระรุ่นหนึ่งร้อยปีไอ้พวกเนี้ยที่ที่ว่าว่าเออพระร้อยปีลงมาศูนย์เก้าลงมาเนี่ย จะค่อนข้างที่ว่าดูออกเลยแล้วก็ จะทำความเข้าใจง่ายด้วยว่าอ๋อถ้าเกิดบีบ เวลาหยิบจับพระขึ้นมาวางอ่ะแรงไปอ่ะ ตรงนี้ซุ้มก็ เบียดเข้าไปใช่ไหมเพราะว่านิ้วเรากดไงตรงซิมตรงซุ้มตรงขอบเราก็ปื้นเข้าไปใช่ป่ะตรงนี้ก็ยังรักษาฟอร์มเดิมได้อยู่แต่ตรงนี้เริ่มเริ่มเข้าไปแล้วเออไอประมาณนี้เราเราพอจะเข้าใจแล้ว หรือว่าแบบ ยังไงแบบ เกิดซุ้มนี่ลู่ไปเพราะอะไรอ่ามันก็ยังพอมีสาเหตุแต่ว่าเออไอ้ตรงไอ้ต่างๆเนี่ยมันยังอยู่ใน อยู่ในกรอบมันอยู่ในฟอร์มเดียวกันแต่พระรุ่นเก่าๆเนี่ยเอามาเทียบแม้แต่คนที่เป็นอาจารย์คนเดียวกันพูดนะกับพระที่ตัวเองมีอยู่สี่ห้าองค์อ่ะ มันก็ยังพยายามบอกว่าเหมือนกันได้ฮะผมก็ เออตรงเนี้ยที่ทำให้แบบว่าการที่เราเข้าข้างตัวเองมากไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะผมก็ผมมันก็กลัวเหมือนกันเรื่องเนี้ยเข้าใจป่ะแต่ว่าบังเอิญว่าโชคดีตรงไหนป่ะโชคดีว่าเราเช่าหามันไม่แพงไง ก็คือเรามีโอกาสที่จะเช่าหาไปได้ต่อชีวิตเราฮะเพราะว่าเราเช่ามาไม่แพงแต่ถ้าเราเช่าองค์เป็นแสนเป็นล้านเราตายเลยฮะแบบว่า ถ้าเรา ถ้าเราตัดขาดความแท้เมื่อไหร่บอกว่าเฮ้ยผมยอมรับนะฮะว่าพระผมปลอม เงินที่เช่าไปนั่นคือมโนศูนย์ไปนะฮะมาลายศูนย์ไปนะฮะ เนี่ยเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับ นี่ฮะก็ดูการตัดขอบฮะ นะฮะตัดขอบเรียบร้อยฮะ อ่าเรียบร้อยอยู่เหมือนกัน จริงๆพิมพ์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ว่าแค่ว่าไม่เหมือนกับของแท้เท่านั้นนะฮะ เนี่ยพิมพ์เส้นด้ายเนี่ย อันนี้ยังใส่มวลสารนะยังไม่เท่ากับอีกองค์ที่ผมจะมาให้ดูนะครับองค์นั้นเขาเรียกว่าเนื้อกายศาสตร์ก้น ไม่เนื้อกายศาสตร์ เออเนื้อเนื้อกายศาสตร์ถูกแล้ว <laughs> เนื้อก้นครกด้วยโอ้โหไอคนไอคนที่มาขายนี่มันพูดสารพัดนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม นี่ฮะ มีการฝนหลังให้เป็นเหมือนกับว่า เป็นอะไรนะ เป็นรอยพวกรอยเพียงทะเลรอย <laughs> แล้วแต่ครับ แล้วแต่เขาจะทำฮะตรงนี้ เนี่ยซื้อมาศึกษาดูครับผมว่าเออพิมพ์ก็เข้าเขาอยู่ใช้ได้ เดี๋ยวดีไม่ดีอนาคตผมอาจจะเอาพิมพ์นี่มาแกะซิลิโคนออกมาแล้วลองทำพระเนื้อต่างๆดูครับเอามาดูว่า เออ เวลาที่แห้งแล้วนี่ฮะเวลาหักออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีโอกาสได้ทำฮะ เพราะหนึ่งครับผมขี้เกียจฮะไอ้อย่างสองคือผมยังมีธุระทำอย่างอื่นอยู่ก็เลยไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับ <laughs> เอาโอเคครับต่อไปนะองค์ที่สองครับองค์สองนี่ ไม่ใช่พระเกนะครับเป็นพระโรงงานครับก็คือ อ่าโรงงานเนี่ยเขาก็จะสั่งทำตามออเดอร์นะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครจะเอาไปปลุกเสกต่อใครจะเอาไปบอกว่าเป็นพระตัวเองนะครับซึ่งเนี่ยถ้าถ้าเกิดพี่ๆได้เคยเดินตลาดอ่ะพี่จะเห็นเลยนะครับว่าอย่างพระองค์นี้จะอยู่ในกล่องมั่งอยู่ข้างนอกกล่องมั่งนะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกกล่องแล้วคนเขาจะไม่งงก็คือจะมีการปั๊มตาข้างหลังครับผมว่าเป็นตาของวัดระฆังนะครับ ซึ่งดูจากผิวดูจากอะไรแล้วนี่ก็ ทำให้เข้าใจว่าเป็นวัดระฆัง พวกอ่า พวกรุ่นเท่าไหร่นะ ร้อยสิบแปดปีลงมาได้นะฮะร้อยแปดปีร้อยสิบแปดปีลงมาได้ครับ แล้วก็ บางทีโรงงานก็เอาไปผลิตแล้วก็ เอาไปปล่อยให้ตามพวก พวกพระอะครับที่ว่าเอามา เช่าไปเป็นเยอะๆครับเอาไปปลุกเสกเพราะว่าไม่สามารถจะจ้างช่างแกะพิมพ์ได้แล้วก็ต้นทุนในการทำพระมันจะสูงฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ไปปุ๊บปลุกเสกปุ๊บเอาไปแจกญาติโยมได้เลยครับก็ไปปั๊มตาเอาเองว่าข้างหลังวัดอะไรวัด วัดป่าโน้นวัดป่านี่หรือไม่ก็ไม่ต้องปั๊มตาเลยฮะปล่อยโล่งๆไปแล้วก็สำหรับผู้ที่มีใจศรัทธานะครับ บริจาคเงินสมทบทุนอะไรนี้ก็ว่ากันไปนะ อย่างองค์นี้ผมก็ไม่มีความรู้นะว่าเป็นตาวัดระฆังจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหมือนกับว่ามีสองตานะครับมีตาวัดระฆังกับมีตรงนี้ด้วย นะครับแต่อันนี้คือไม่ได้บอกว่าเก๊นะแต่บอกว่าเป็นพระใหม่ที่บอกว่าเออ ที่ผมจะเอามาลงใส่กล้อง สองสองร้อยเท่าผมนะครับว่าให้ดูว่าเนื้อจะเนื้อออกมาเป็นยังไงครับกับพระในยุคนี้นะสมัยนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงพื้นผิวยังไงบ้างนะครับ มีมวลสารเม็ดขนาดไหนแบบ มวลสารเยอะไหม อะไรอย่างเงี้ยครับการเปลี่ยนแปลงพื้นผิวเนาะ นี่ฮะองค์เนี้ย ก็จะเป็นตัวแทนของพระ รุ่นใหม่ๆที่ว่า เป็นของแท้แต่ว่า สร้างแบบโรงงานนะครับ อย่างอย่างองค์เนี้ยถ้าบอกว่าเก๊นี่ผมว่าผิดเลยเพราะว่าน่าจะมีการปลุกเสกเพราะว่าผมเคยเห็นพวกพระเกจิเนี่ยเขาจะมีอยู่สองอย่างไม่ใช่เกจิผู้ผิดพระพระที่เขามาเช่าไปอ่ะก็จะเป็นพระแบบเนี้ย เป็นพระแบบพระแบบนี้ประเภทหนึ่งแล้วก็เป็นพระพวกพระซุ้มกอพระผงสุพรรณพระรอด อีกจำพวกหนึ่งเหมือนกันเอาไป เอาไปปล่อยเอ้ยไม่ใช่ปล่อยผิดเอาไปให้ญาติโยมที่ศรัทธานะครับเป็นของแบบว่าติดไม้ติดมือนะครับเป็นของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลที่ให้ ที่ให้เพื่อเป็นการตอบแทนในการ มอบมอบเงินในการ ซ่อมอ่าซ่อมวิหารซ่อมโบสถ์สร้างนู่นสร้างนี่นะครับ เนี่ยฮะพระองค์นี้ดูแบบภายนอกนะครับดูอย่างกล้องเนี่ยก็ เห็นไหมฮะก็ดูสวยนะครับเพราะว่า ตั้งใจทำครับเพราะโรงงานตั้งใจทำแกะบล็อกอยู่นะครับผมหนึ่งนะฮะมวลสารนี่โรงงานนี่อย่าไปอย่าไปว่านะครับมีมวลสารเกือบทุกอย่างนะครับน้ำมันตังตังอิ๋ว ไม่ว่าเนื้อกล้วย ไม่ว่าจะเป็น ผงนี่สั่งได้นะ ผงอิทธิเจ ผงปัทมังนี่อาจจะไปเอามาจาก อ่า ให้พระ พระใครก็ได้ครับ ที่ว่าเรียนรู้บทพระเวทได้ได้เขียนอะไรได้เขียนยันคาถาได้ครับ ทำผงอิทธิเจ ทำผงอะไรขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางโรงงานมีจรรยาบรรณหน่อยนึงก็ไป ก็ไม่ได้มโนขึ้นมาเองว่านี่คือผงอิทธิเจนี่นะ ก็ให้พระเกจิดังๆมา ทำให้ แล้วก็เก็บไว้เป็น เป็นกระป๋องกระป๋องครับ แล้วก็พอจะสร้างพระนี่ทีก็ผสมลงไปด้วยนะครับ หรือว่าพวก แร่เหล็กน้ำพีนี่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้หลังๆนี่ก็เหมือนกับหา หาไม่ค่อยยากเหมือนกันนะ เหมือนกับจะมีเยอะอยู่ แล้วก็ ผงตะไบชนวนหล่อพระกิ่ง พระหล่อโบราณต่างๆ เหรียญหล่อโบราณต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็เก็บมาด้วย ทำให้ในพระองค์นี้นี่ ก็คือมีของดีๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะพระองค์นี้จะอยู่ในโรงงานที่มีชื่อเสียงเหมือนกันเนี่ย ดูจากพิมพ์ดูจากอะไรแล้วเนี่ย อืม คงไม่ทำซีซัวหรอก แล้วก็คราวนี้อยู่ที่ อ่า อีกอย่างหนึ่งคืออาจารย์ที่ปลุกเสกครับว่า เข้าพิธีเดี่ยวหรือว่าเป็นหมู่คณะเลย อันนี้ ต้องอาศัยผู้มีพลังในการจับ พวกนี้ได้ครับ จับพลังจับพุทธคุณได้ครับ อันนี้ จริงๆแล้วอยากแนะนำให้ว่าเออผู้ใดที่ได้รับพระมาจากที่ไหนๆเงี้ย ก็ใส่กล่องแล้วก็เขียนชื่อไว้ก็ดีนะครับ เผื่อลูกหลานเราเห็นเขาก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาฮะ ก็ อ๋อนี่พระนี้ได้มาจากวัดนี้วัดนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ปีพศที่ได้รับมา ก็จะง่ายต่อการสะสมหรือว่า ภายภาคหน้า ลูกหลานจะได้เออระบุได้ว่าเป็นของที่ไหนเวลา search ใน Google ก็ง่ายนะครับผม อ่า นี่ก็คือพระองค์ที่สองนี่นะครับผม เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อ เห็นไหมฮะ ใช้ได้อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เช่าได้อยู่เก็บได้อยู่ เอาไปเอาไปแจกให้กับ อ่าญาติมิตรสหายได้ ไม่ต้องอายเขา เห็นไหมฮะ เนื้อสวยเหมือนกัน นะครับ เนื้อสวยพิมพ์สวยบูชาเคารพ ยิ่งเคารพด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ เป็นคนถือศีลนะฮะ เป็นคนช่วยเหลือคนทำดีมากกว่าทำชั่ว คนเรามันมีทั้งดีทั้งชั่วในตัวครับ อยู่ที่ว่าส่วนไหนมากกว่า ส่วนชั่วนี่ชั่วระดับไหน ถึงทำชั่วน้อยแต่ทำชั่วแบบทีเดียวแบบมโหฬารนี่ อันนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ ทำดีเหมือนกันนะครับ ทำดีนิดเดียวฮะ แต่ว่า โอ้โห สิ่งที่ไม่ดีนี่เยอะ อันนี้ก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าต้องดูว่า เอ่อ ทำดีแบบไหนนะครับ ทำชั่วแบบไหนด้วยเช่นกันนะครับผม เห็นไหมฮะ เนื้อสวยเหมือนกันเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่า บอกว่าเป็นของวัดระฆังของ คณะต่างๆที่สร้างนะฮะ คณะสี่ หรือว่าของที่ รุ่นไหนก็ผมก็ว่าก็ดีหมดฮะ แล้วแต่จะยัดเลย เนี่ยพอไปพอพอพอเอาไปใช้ได้อยู่ไปวัดอยู่ บางทีก็บอกนะฮะว่าเห็นอยู่ในกล่องก็มี แต่กล่องนี่ไม่เหมือนเดิมหลายครั้งอะ อันนี้ก็เช่ามาให้เป็น ศึกษาไว้สักองค์หนึ่งฮะ นี่ฮะเห็นไหมตามขอบพระที่ว่าตรง เดี๋ยวนะ เนี่ยเนื้อพระ ภายใน นะฮะ เอาไว้เรียนรู้เอ่อเอาไว้เรียนรู้พระได้ระดับหนึ่ง นี่ฮะธรรมชาติธรรมชาตินะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยขอบขอบเนี่ย จะปิลุย เห็นไหมฮะปิลุย เนี่ยขนาดพระโรงงานนะฮะเนี่ยกด ด้วยบล็อก น่าจะเป็นบล็อกในตัวนะครับ แบบว่าที่กดปุ๊บแล้วพอคลายออกแล้วก็ดันตรงหน้าพระขึ้นมาอย่างเงี้ยวุบขึ้นมาเลย นี่ฮะออกมาเป็นองค์ๆเลยเนี่ย เนี่ย แรงกดจากตรงนี้เข้าไปหาแม่พิมพ์ ดังนั้นก็เลยคิดว่าวัดระฆัง รุ่นแรกอะครับที่ว่าสมเด็จโตสร้าง ก็คือหลักการในนั้นคือกดจากเนี่ยฮะเอาหน้าลงนะฮะแล้วกดหลังให้แน่นนะครับยิ่งแน่นมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่ ผิวพระอนาคตจะ แตกรานเพราะการทรุดนี่ก็น้อยลงนะครับ แต่ว่าตรงปีตรงข้างนี่จะปีออกมากกว่า เนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยอยู่นะครับการที่จะไม่ให้พระเป็นนี้ได้แสดงว่าจะต้องแน่นแน่นมากพระองค์เนี้ย กดแน่นๆเนี่ยฮะแล้วจะไม่แล้วแล้วก็จะเสริมตรงนี้ไป เพราะตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่ไม่ค่อยแน่นดูดีๆฮะ เนี่ยส่วนที่ไม่ค่อยแน่นที่สุด เหมือนกับว่าส่วนเกินของของพระเพราะว่าเนื้อพระทุกอย่างนะครับจะถูกเทลงสู่ด้านล่างหมด เพราะฉะนั้นเหลือพระเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับอย่างอย่างถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ย อาจจะมีขอบปิ้นอยู่แค่ครึ่งกลางนี่ก็ได้นะฮะอีกฝั่งนี้ไม่โดนฮะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าต้องกดด้วยแรงให้เท่ากันเนี่ยให้มันแบบเป็นระนาบเดียวกันเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีแบบเฉลี่ยไปฮะ ถ้าอยากให้หายก็คือต้องเติมเข้าไปฮะแล้วก็ปาดอีกทีนะฮะ มันก็จะไม่เกิดรอยตรงนี้ขึ้น นี่ฮะ เหมือนมันหายไป จิ๊ดนึงนะฮะตามขอบๆเนี่ย โอเคนะครับผมนี่คือองค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับองค์นี้คือองค์สมัยก่อนเนี่ยแม้แต่ยุคยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ยังมีบางคนที่เป็นของแท้ นี่ฮะ จริงๆถ้าเกิดว่าตอนนี้ทุกคนเห็นเลเวลนี้ทุกคนรู้สึกว่าไงครับหนึ่งความไม่ชัดนะฮะ ความไม่ชัดฮะแต่หาญกล้าที่จะมีฝัง ฝังผงอ่าผงผงบางขุนพรหมเก่าไว้ข้างหลังครับซึ่งดูยังไงก็ไม่ใช่บางขุนพรหมเก่าฮะ นี่ถ้าไม่หลงเชื่อเพราะเป็นอาจารย์หรือเป็นอะไรนี่ก็คือจะไม่โดนหลอกฮะ เพราะความเชื่อว่าเป็นอาจารย์บอกก็เลยโดนฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นอะไรบ้างครับทุกท่าน นี่เนื้อเนื้ออย่างเงี้ยเหมือนเนื้อนั่นไหม ถ้ามองอย่างเงี้ยทุกคนคิดว่าเฮ้ย นี่มันเนื้อบางขุนพรหมแท้นี่หว่า เนื้อวัดระฆังแท้นี่หว่า ใช่ไหมรู้เลย เหมือนไหมเหมือนที่คนกลุ่มหนึ่งเล่นไหมฮะ อันนี้ผมผมก็เลยบอกว่า เราค่อยๆศึกษาไปดีกว่าครับอย่าเพิ่งฟันธงว่า ว่าแท้หรือเก๊ฮะแต่แต่ว่าอันเนี้ยคือเก๊แน่ๆฮะแต่แค่ว่าเฮ้ย เขาก็พอจะเรียนรู้สูตรการทำมาบ้างนะฮะ แม่พิมพ์ที่ตื้นเขินมากจะบอกว่าเป็นแม่พิมพ์ตื้นก็ไม่น่าใช่ มีผงคราบขาวขึ้นมานะฮะครับผม ดูดิครับ เม็ดผงพุทธคุณเอ้ยเม็ดผงเก่าบางขุนพรหมเนี่ย เดี๋ยวมาส่องดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาจากด้านหน้าครับผม เห็นไหมฮะถ้าส่องจริงๆก็จะรู้นะครับว่า มันขัดตามากครับ คำว่าขัดตานี่คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกแปลกๆไม่ได้รู้สึกว่ามีความแท้นะครับรู้สึกว่าขัดตาครับก็คือไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น เห็นไหมฮะ เนี่ยผมไปเช็คมาหลายอันแล้ว พิมพ์เนี่ยพยายามทำเป็นปีศูนย์อ่า เห็นไหมฮะ มีตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะครับผมมีไข่ปลาด้วยนะฮะ เราทำเล่นไป แต่ถ้าเห็นของแท้บ่อยๆที่ตามหนังสือหรือว่าตาม Facebook ที่ที่ที่ว่ามีคนเอามาขายกันจริงๆอ่ะเขาจะเหมือนกันหมดฮะโทนเดียวกันหมดหรือว่าแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆฮะแต่เนี่ยแตกต่างกันมหาศาลมากครับผม นี่ฮะเนื้อพระเนี่ยส่องแค่นี้ก็รู้ครับว่าไม่ใช่ ดูแล้วเก่า เก่ากว่าอีกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมผมจำไม่ได้นะว่าเขาจะ น่าจะนั่นน่ะไม่ใช่สองเก้าสิ เดี๋ยวนะเอ้ยศูนย์เก้าถูกๆแล้วผมผมจำไม่ค่อยได้ว่าไอ้ตรงข้างบนเนี่ยเป็นเป็นพระอะไร ครับ แต่ตอนแต่ว่าโดนแต่ว่าเออหักตกพื้นฮะตรงนี้ เราก็เลยเก็บเอาไว้ศึกษา นะครับตรงส่วนหัวหายไปไหนไม่ทราบครับผม จำไม่ได้แล้ว นี่ฮะดูรอยปาดซะก่อนนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับพระระดับสเกลเลเวลนี้นะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าขัดตาจริงๆตั้งแต่ผมเล่นพระสมเด็จมาผมไม่เคยเจอพระสมเด็จพิมพ์แบบเหมือนกับว่า ลักษณะพิมพ์แบบนี้แล้วก็ หมายถึงว่าลักษณะพิมพ์คือตื้นๆแบบ ตื้นๆแข็งๆเงี้ย แล้วก็เนื้อที่แบบว่าเหมือนกับ ทำแกล้งเก่าฮะ แกล้งเก่าซะซะนี้เห็นไหมฮะ ดูแบบแปลกๆนะฮะเอาดูนะครับเนื้อพระข้างในนะครับถ้าบางคนเนี่ยอาจจะโดนเลยฮะ โอ้เฮ้ยนี่มัน เหมือนเนื้อวัดระฆังนี่ว่า ว่าเนื้อบางขุนพรหมอะไรก็ว่าไป เห็นไหมฮะ อันนี้จะต้องส่องเองฮะจะเห็นว่า อย่างที่ผมพูดอะว่าเออเป็นยังไง แต่ผมว่าเห็นเป็นถาดเลยฮะ กลิ่นแบบโอ้โห แม่ใจว่ากลิ่นน้ำมันจันทร์หรือว่ากลิ่นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่า มีความแบบว่าเพิ่งทำเสร็จมาไม่กี่วันนะฮะ ในหมายถึงว่าในสมัยนั้นนะ แต่หลังมาเนี่ยผมก็เห็นบ้างนะ นานๆทีองค์สององค์อ่ะ แต่ไม่ได้ว่าออกมาเห็นเยอะเหมือนสมัยก่อนที่ผมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ อ่ะตรงนี้น่าจะน่าจะรู้กันนะฮะว่าเนื้ออย่างนี้คืออะไร อันนี้ผมบอกให้ฟังจริงผมก็ไม่ใช่อยากจะนั่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะด่าผมว่ารู้ได้ไงว่าเก๊อะไรก็คือผม ผมเห็นมาเลยเป็นแบบเนื้อแบบนี้เลยอะไรอย่างนี้เลยผมอ่ะผมได้มาปุ๊บนะ ผมก็ผมก็ อ่า ถ่ายใช่ไหม ไม่ใช่ถ่ายเอามาส่องเงี้ย แล้วพอเจอถาดนะทั้งถาดผมมานั่งส่องดูให้ดีฮะ โอ้โหเหมือนทุกอย่าง เป๊ะเลยฮะ แต่ว่าของว่าว่าแต่ว่าของผมอ่ะ สร้างเสร็จก่อนหนึ่งเดือนฮะ <laughs> หรือว่าอาจจะเป็นมากกว่าเดือนหนึ่งเพราะว่า ผมเคยคุยกับคนคนนี้นะว่าเฮ้ยมีมีภาพแบบแบบนี้ป่ะผมว่าเฮ้ยเคยเห็นอยู่เหมือนกัน ก่อนหน้าผมเป็นปีเลยก็มีนะอย่างเงี้ยเออก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะออกมาหลายหลายรุ่นว่ะ แต่ว่าลักษณะคือ ผิวจะเป็นอย่างนี้ฮะ ผิวจะแบบ นี่ฮะ มีคราบแป้งก็มียิกๆๆอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับคล้ายๆแบบว่าเฮ้ยทำให้มันดูมีการหดเหี่ยวนะ เออซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงอ่ะที่ทำให้เกิดหดเหี่ยวอย่างนี้ได้ แล้วก็ไอ้คราบแป้งนี่ก็คงไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ เนื้อดูฮะ แหมมีกึ่งแน่นมีกึ่งละเอียด เหมือนเด๊ะเลย นะครับ ข้างหลังเนี่ยผมก็แปลกๆแล้ว ก็คือที่ผมเห็นของแท้เนี่ย ตรงคราบกุเนี่ยที่ว่าตรงก้อนๆเนี่ยจะมีก้อนกุใช่ไหมก้อนผงกุเก่าหรือไม่ก็เป็นสมเด็จทางหักแต่จริงสมเด็จทางหักเนี่ยส่วนมากจะน้อยมากนะนอกจากจะเป็นพิมพ์พิเศษที่บอกว่าพิมพ์พิเศษเลยอ่ะเขาจะมีแบบ จะเห็นเลยก้อนใหญ่ๆ แล้วก็จะมีสีด้วย <coughs> สีดำๆมั่งสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่องค์เนี่ยสีเดียวกับผิวพระเลยเห็นไหมฮะ แปลกไหม <coughs> ก็เลยบอกว่าองค์นี้ตั้งใจเก๊เอามาขาย เอามาหลอก คนโดยเฉพาะเห็นไหมฮะการ การทำตรงนี้ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องทำฮะที่บอก กดลงไปแน่นๆนะฮะ แล้วก็ พยายามไล่น้ำออกไปฮะพอน้ำออกไปปุ๊บเหลือแต่ปูนที่แบบว่าไม่ได้มีตัวประสานฮะ ตรงขอบขอบอ่ะเพราะน้ำจะออกมาเห็นไหมฮะน้ำจะมาจากตรงกลางเนี่ยออกมาตรงขอบ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตอนที่กดแม่พิมพ์ลงไปฮะปื๊ดแน่นๆนะกดแน่นๆเนี่ย เนี่ยกดลงไปแบบแน่นๆโดย วัสดุ ที่มีขนาดใหญ่กว่าองค์พระครับ คือไม่ได้กดทีละทีแบบแบบที่ผมทำนะแต่แบบแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นหิน เป็นอะไรนะ หินโกนรับมีดอะไรก็ได้ฮะกดลงไปแน่นๆนะฮะทีเดียวฮะให้มันแบบไล่ๆน้ำแบบนี้กดอย่างเงี้ยบี้บี้ไปให้มันแน่นๆนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นมาอีกไม่นานฮะนี่ผมเห็น อืม โอเคนะฮะเดี๋ยวให้ดู ดูชิ้นส่วน พระผงที่เขามาอัดนี่ครับ นั่นก็คือเขาก็เอาพระของเขาที่เป็นพระโรงงานผลิตพระเก๊ของเขานะครับตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเก้า ของเขานะฮะ เอามาบดผสมลงไปฮะเนื่องจากว่าพระผลิตขึ้นมาคนละ คนละเวลานะครับอันนี้คือใหม่กว่า ผงพวกนี้ใช่ไหมฮะก็เกิดการนี่ครับแยกตัวครับมันไม่รวมตัวกันเท่าไหร่ คือเขาพยายามให้มันเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็รู้เลยฮะเนี่ยก็คือหลังจากที่เอาพระกดใส่แม่พิมพ์ปุ๊บเอาผงเนี่ย เอาผงเนี่ยเอามาโรย จะโรยจะเรียงอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วก็เอามาเอาหินหรือว่าเอาของที่มันมีลักษณะที่เป็นแบนนะฮะ ที่มันอยู่ทรงฮะกดลงไปฮะแน่นๆเนี่ยกดลงไปให้มันอยู่ฮะเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ฮะ ลักษณะ ก็ดูเลยฮะตรงนี้หลุดไปแบบไม่มีปีไม่มีขุยเห็นไหมฮะ นี่มันเป็นลักษณะกดเนื้อเข้าไปในพระก็คือ เนี่ยเอาผงเก่าก็คือมีลักษณะการจำลองเหมือนคนโบราณนะฮะที่แบบว่าคนโบราณก็ทำเหมือนกันนะฮะก็คือเอา ผงพิเศษหรือว่าเอาวัตถุไอ้เก่าๆอ่ะเอามาโรยปิดหลังนะครับแล้วก็กด อืม นี่ก็ได้เรียนรู้เหมือนกันครับในการทำพระนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมพระทั้งสามองค์นะครับ นี่ฮะตามนี้ครับผม นี่ เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามไปดูนะครับว่าผมจะเอาพระสามองค์นี้ของผมนี้ ไป ถ่ายด้วยกล้องขนาดสองร้อยเท่านะครับให้ทุกคนได้ดูผิวที่เปลี่ยนแปลงสำหรับพระเหล่านี้นะครับแล้วก็ มาดูมวลสารว่ามียังไงมีอะไรยังไงมั่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของผมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ